สวัสดีครับ ผม Toze Channel ตอนนี้ผมอยู่ตรงย่านบางซ่อน ซ่อนใครไว้อยู่หรือเปล่าเธอ <laughs> ไม่ใช่แล้ว นะครับ ก็คือตลาดบางซ่อนนั่นเองนะครับ ตรงนี้ก็เป็นทางรถไฟนะครับ นะข้างๆด้านทางด้านหลังฝั่งนั้นนะครับ จะเป็นชุมทางสยามยิปซีนะครับ ผมแล้วตรงนี้เมื่อก่อนเคยเป็น เขาเรียกว่าอะไรขายของมาก่อนเป็นตลาดเขาเรียกว่าเลียบทางรถไฟเลยนะครับ ตอนนี้ก็ไม่ได้แล้วนะครับ เพราะว่า จะเป็นพื้นที่ของรถไฟฟ้าสายสีแดง นะครับ โอเค อันนี้เดี๋ยวเดินมาทางด้านนี้ครับเดี๋ยวเรามาข้ามถนนด้วยกันก่อน นะ ใช่ เดี๋ยวเราไปหาของกินกันครับ ย่านบางซ่อน ของกินเยอะมากครับของกินเยอะมาก นี่ครับแล้วอยู่ตรงรอยต่อระหว่างสน.เตาปูนกับสน.ประชาชื่น นะครับผม ถนน กรุงเทพนนทบุรี เมื่อก่อนเขาจะชื่อว่าถนนประชาราษฎร์ ใช่ครับ ประชาราษฎร์เฉยๆใช่ แล้วมันจะมีประชาราษฎร์สายหนึ่งประชาราษฎร์สายสองใช่ไหมประชาราษฎร์สายหนึ่งจะอยู่ตรงเลียบแม่น้ำ ตรงไปวัดไอตลาดเขมาโรงเรียนโยธินบวรและสร้างใหม่ใช่ไหม ส่วนสายสองจะเป็นเส้นของ เกตเวย์บางซื่อนะครับอันนั้นคือประชาราษฎร์สายสองแต่เนี่ยคือชื่อเดิมจะชื่อว่าประชาราษฎร์แต่นี่เขาเปลี่ยนแล้วเป็นกรุงเทพนนทบุรีนะครับหรือกรุงเทพนนท์นั่นเอง นะครับ แล้วก็มีแว่นท็อปเจริญครับ แล้วก็รถไฟฟ้าสายสีม่วงนะครับชื่อว่า บางซ่อนครับผมสถานีบางซ่อน นะครับก็นั่งรถไฟฟ้าใช้บริการรถไฟฟ้าสายสีม่วงได้นั่งขึ้นไปนั่งได้ไม่รู้ได้นั่งหรือเปล่านะมันเรียนไปได้นั่งคนเยอะก็ต้องยืน นะครับ แล้วทางข้างหลังเนี่ยเมื่อก่อนเคยเป็นมาริสป้ามาก่อนนะครับก็ไม่มีแล้วนะครับ ใช่ครับใช่ ร้านเสริมสวย นะครับโอเค ได้ตอนนี้อยู่ถึงแล้วนะชุมชนสุขสันต์2ชุมชนสุขสันต์2นะครับเนี่ย กรุงเทพนนท์25โอเคบางซ่อนเนี่ยเขตย่านบางซ่อน นะครับกรุงเทพนนท์25เป็นเขาเรียกว่าตรงนี้เป็นทั้งตลาดด้วยเป็นทั้งชุมชนด้วยบ้านคนด้วยนะครับเยอะแยะมากมาย คลินิกเกมเข้ามาบัตรรีแฮบโอ้โห
เที่ยวแล้วแต่ คนนี้กินนะ
แล้วก็นี่เลยครับโดมิโนพิซซ่า ตึกสวยมากๆนะครับผม เดี๋ยวเข้าไป ที่โดมิโนพิซซ่าครับ โอเคครับนี่คือตลาดบางซ่อนนะครับเนี่ย1450พบกันใหม่โอกาสหน้าสำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนสวัสดีครับ